พี่ด้วงจ๊ะ
ยังไงจ๊ะ
น้อยต้องเพิ่มหน้าที่ให้พี่ด้วงอีกหน้าที่นึงแล้วล่ะจ้ะ
ให้ดูแลอนุชาอีกตำแหน่งใช่ไหม มีปัญหาเลยนะ
ขอบคุณมากจ้ะพี่ย่านจ้ะไปกันเถอะจ้ะ
ครับ ชาวอนุชามาคุยนี่หน่อย
ฉันสงสัยว่าไอ้นี่มันมีอะไรดีนะ ยายน้อยถึงได้หลงนักหลงหนาน่ะ อนุชาอนุชา นี่นี่นี่
จ้ะ ไปเลยจ้ะ
ไปดิไปสิไปสิ
จ้ะจ้ะ
เอาเลยเดี๋ยวจะเอาผ้าไปไหนอนุชา
โอ้ยโง่
ว่าไงจะเอาผ้าไปไหน
เอาไปเก็บไว้ในห้อง
เอาก็ที่เก็บไว้ที่นั่นเนี่ยไว้ที่ห้องทำไม
เอาไปขาย
เอาไปขาย
จ้ะ เอาไปขาย
ความจริงทั้งหมดให้ฉันฟังด้วยนะว่าเขาเอาผ้าไปทำไม
เอาไปขาย
ใครแนะนำให้เธอทำอย่างนี้
เขาให้ผมเอาไปขายได้เงินเยอะๆ
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอะค่ะคุณน้อย
ฉันเชื่ออนุชา และฉันจะบอกอะไรเธอให้นะศรีตลาเธอเป็นคนไม่ดีเลย เธอกลั่นแกล้งอนุชาเขาอย่างไร้เมตตาจิตซะจริงๆ เธอไม่ช่วยส่งเสริมเขาแล้วยังจะเหยียบย่ำซ้ำเติมเขาอีก เธอออกไปได้แล้วฉันเลิกจ้างเธอ
คุณน้อยคะ
ไปสิคุณน้อยไรคือบอกไปอยู่นี่หรือเสียจับโยนออกไป
ไล่ออกโดยไม่มีความผิดอย่างเงี้ยไม่ยุติธรรมเลย
ฉันก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมคุณน้อยอ่ะถึงได้ปัญญาอ่อนนะเดียวพวกเรา
ถ้าใครเห็นว่าการกลั่นแกล้งคนพิการเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จอกก็เชิญนะ
ออกก็ได้
ไปรับเงินค่าแรงได้ที่ร้าน
ถ้าไม่ได้รับเงินชดเชยที่ถูกไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม เรื่องนี้ก็ถึงกรมแรงงานแน่
จะถึงไหนก็ไม่มีวันได้ เพราะที่นี่มีคนงานไม่เกิน10 คนฉันมีสิทธิ์ที่จะให้ใครเข้าใครออกก็ได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินค่าอะไรด้วยนอกจากค่าจ้างเท่านั้น
ไปสิฟ้าออกไปอยังนี่ถ้าบ่ออกบางอย่างเกิดเหม็นหน้าขึ้นมาละสวย